มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำโรบิน EC 025 GR เขาญี่ปุ่น ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะ เดิมๆ เปลี่ยนแค่แยกน้ำมัน แล้วก็กรองในถัง อันนี้กรองมาตัน เป็นปั๊มเข้าออก1นิ้วนะครับ นี่สภาพสวยๆเลยเชือกขาวจั๊วะ เดี๋ยวดูน้ำนะ นี่เดินเบานะ น้ำแรงใช้ได้ มันไม่มีคนช่วยจับนะ ข้างล่างไม่มีกระโหลกนะ น้ำแรงๆเลย ปั๊มเข้าออก1นิ้ว นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวล้าง มาทำเทสติดเครื่องไว้ก่อน น้ำหนักเบาๆหิ้วเข้าสวนเข้านาสบายๆ นี่เดินเบานะครับ น้ำแรงใช้ได้ เผื่อใครมองหาใช้งานนะครับเนี่ย